คุณเคยจินตนาการไหมว่า เสียงกรีดร้องของเด็กขอทานตัวเล็กๆ จะสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้ชายคนหนึ่งไปตลอดกาล คืนฝนพรำภรรยาผู้แสนอบอุ่นกลับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนวางยาพิษสามีตัวเอง แต่คำเตือนนั้นเป็นความจริงหรือเป็นเพียงแผนร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวชวนขนลุกนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลับมืดที่ไม่มีใครคาดคิด และตอนจบจะทำให้คุณต้องอึ้งจนแทบลืมหายใจ เสียงกรีดร้องของเด็กขอทานดังสะท้อนก้องไปทั่วตรอกแคบ ฝนเพิ่งหยุดตกกลิ่นดินเปียกและกลิ่นคาวสนิมจากน้ำขังคลุ้งเต็มอากาศ ไฟสลัวจากหลอดนีออนกระพริบทีราวกับเตือนว่าความมืดกำลังซ่อนบางสิ่ง ชายวัยกลางคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าๆหน้าร้านอาหารเล็กริมถนน แก้วเหล้าที่วางอยู่บนโต๊ะส่งกลิ่นฉุนผสมกับกลิ่นอาหารร้อนๆ มือของเขากำลังจะยกช้อนตักแกงเข้าปาก เสียงเด็กขอทานตัวสกปรกในมุมมืดกลับกรีดร้องอย่างสุดแรง อย่ากินเข้าไป เมียแกวางยาพิษ ทุกคนรอบร้านสะดุ้งเฮือกสายตาหันไปมองพร้อมกัน ดวงตาของเด็กเต็มไปด้วยความหวาดกลัวมือสั่นไหวอย่างบ้าคลั่ง เสียงฝีเท้าคนหยุดชะงักความเงียบกดดันปกคลุมทั่วบริเวณ ชายคนนั้นชะงักค้างช้อนยังคาปากแต่ยังไม่แตะ เหงื่อซึมออกจากหน้าผากแม้อากาศจะเย็น แววตาของเขาสั่นไหวความสงสัยปะทะกับความโกรธ หญิงสาวที่นั่งข้างๆสวมเสื้อผ้าหรูหรายิ้มมุมปากบางๆ เธอเหลือบมองเด็กขอทานด้วยสายตาคมกริบราวกับมีคมมีดซ่อนอยู่ บรรยากาศรอบร้านแน่นขนัดด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น ทุกคนไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว เด็กยังคงตะโกนเสียงสั่นมันอยู่ในชามแกงนั้น ชายคนนั้นหันไปมองเมียของตัวเองดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เสียงหัวใจเต้นกระแทกกอกดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงฝนที่ยังหยดลงตามชายคา ริมฝีปากของหญิงสาวกระตุกขึ้นเล็กน้อยก่อนจะวางมือบนแขนสามีอย่างอ่อนโยน แต่สัมผัสนั้นกลับเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง สายตาของผู้คนในร้านเบิกกว้างเฝ้ารอดูว่าความจริงตรงหน้าจะเผยออกมาอย่างไร ชายคนนั้นตัวสั่นเล็กน้อยรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่พุ่งเข้ามาจากทุกทิศ กลิ่นอาหารที่เคยหอมหวนกลับกลายเป็นเหม็นหืนจนแทบอาเจียน เขาค่อยๆวางช้อนลงบนโต๊ะอย่างช้าๆเสียงกระทบไม้ดังชัดเจน ดวงตาของเขาจ้องภรรยาอย่างค้นหาเธอไม่ได้หลบสายตาแม้แต่น้อย รอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้าแต่มันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความรัก มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับความท้าทายและเงามืด เด็กขอทานหอบหายใจแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีจากความตาย มือทั้งสองขยุ้มเสื้อผ้าขาดขาดจนยับยุยี่ดวงตากลอกไปมาด้วยความหวาดระแวง เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ผู้คนในร้านเริ่มซุบซิบกระซิบกระซาบเหมือนเสียงแมลงในยามค่ำ บรรยากาศหนักอึ้งจนแม้แต่เสียงลมก็เหมือนถูกบีบคอ ชายคนนั้นกลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงรสขมที่แล่นผ่านลำคอ ความทรงจำวาบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หลายคืนที่ผ่านมาภรรยามักกลับบ้านช้าเสียงโทรศัพท์ที่เธอรับด้วยท่าทีลับๆ สายตาเย็นชาที่ค่อยๆแทนที่ความอ่อนโยนในวันแรก ทั้งหมดกลับมาทำร้ายจิตใจเขาในวินาทีนั้น เด็กขอทานก้าวออกมาจากมุมมืดอย่างช้าๆ แสงนีออนกระพริบสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่ซีดเผือดและดวงตาที่แดงก่ำ เสียงเขาแผ่วลงแต่ชัดเจน ฉันเห็นกับตา เธอหยดมันลงไปในชาม ผู้คนบางคนอ้าปากค้างบางคนปิดปากด้วยความตกใจ หญิงสาวหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะก้องสะท้อนในความเงียบ เธอเอียงคอเล็กน้อยราวกับกำลังชมการแสดงละครที่ตัวเองเป็นผู้ควบคุม แกเชื่อไอ้เด็กขอทานนี่จริงๆหรือเสียงของเธอนุ่มนวลแต่แฝงคมดาบ สายตาของเธอจ้องลึกเข้าไปในตาสามีราวกับจะบังคับให้เขาสงสัยตัวเอง มือของชายคนนั้นสั่นแรงขึ้นเขารู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องแคบลงเรื่อยๆ กลิ่นควันบุหรี่จากโต๊ะข้างๆคลุ้งเข้ามาผสมกับกลิ่นแกงจนหายใจไม่ออก เขามองชามแกงตรงหน้าสีของน้ำซุปดูคล้ำและหนืดกว่าที่เคยเห็น ในหัวเริ่มก้องด้วยคำเตือนของเด็กอย่ากินเข้าไป เหงื่อไหลซึมลงข้างแก้ม ความจริงกำลังรุกเข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ใหญ่ หญิงสาวเกื้อมือมาหยิบช้อนชามเดียวกัน เธอจุ่มลงไปในแกงที่ถูกกล่าวหาว่ามีพิษ ทุกสายตาจับต้องราวกับเวลาหยุดเดิน ริมฝีปากเธอค่อยๆอ้าออกก่อนจะตักขึ้นมาช้าๆ ชายคนนั้นเบิกตากว้างจิตใจเขาโกลาหลระหว่างความกลัวความรักและความสงสัย เสียงหัวใจของเขาดังก้องในอกจนแทบจะทะลุออกมา เด็กขอทานกรีดร้องอีกครั้งคราวนี้เสียงเต็มไปด้วยความ หญิงสาวยกช้อนขึ้นใกล้ริมฝีปากก่อนจะหันมาสบตาสามีด้วยรอยยิ้มที่เย็นชา เธอกระซิบเบาๆเพียงให้เขาได้ยินถ้าอยากรู้ความจริง ก็ลอง แล้วเธอก็จ่อช้อนแกงตรงไปที่ริมฝีปากของเขาในทันที ชายคนนั้นตัวแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ สายตาทุกคู่ในร้านเบิกกว้างไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง เสียงนาฬิกาเก่าๆที่แขวนอยู่หลังเคาน์เตอร์ร้านดังติ๊กตอกกระดังขึ้นอย่างน่าขนลุก ความเงียบกลายเป็นมีดที่ค่อยๆกรีดลึกลงไปในจิตใจของเขา ช้อนที่ภรรยายื่นมานั้นสั่นไหวเล็กน้อยแต่แววตาของเธอกลับมั่นคง มั่นคงเกินกว่าจะเป็นแค่การแสดงออกของความรัก ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึกกลิ่นคาวโลหะผสมกับกลิ่นแกงร้อนๆพุ่งเข้าจมูก ในหัวเขาเต็มไปด้วยเสียงตีกันระหว่างความสงสัยและความเชื่อใจ มันอาจจะจริงเสียงหนึ่งกระซิบ แต่เธอคือเมียของเราจะทำแบบนั้นได้ยังไงอีกเสียงหนึ่งตะโกนสวน เด็กขอทานค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ฝีเท้าเปียกฝนดังแฉะบนพื้นปูนทุกย่างก้าวทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น อย่ามันคือพิษเด็กเอ่ยเสียงสั่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ผู้คนบางคนลุกหนีบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายวิดีโอ บรรยากาศในร้านไม่ต่างอะไรกับเวทีประหารที่ทุกคนกำลังรอดูจุดจบ หญิงสาวเลิกคิ้วเล็กน้อยริมฝีปากยิ้มกว้างขึ้น ทำไมต้องเชื่อคำพูดของไอ้เด็กสกปรกนี่เธอพูดเสียงเย็น หรือแกไม่เชื่อใจฉันแล้ว คำพูดนั้นกรีดลงไปในใจชายคนนั้นอย่างแรง ความทรงจำผุดขึ้นอีกครั้งวันแต่งงานที่เธอยืนเคียงข้างเขาด้วยรอยยิ้ม คืนแรกที่เธอเคยพูดว่าจะไม่ทิ้งกัน แต่ในตอนนี้ทุกสิ่งกลับถูกกลบด้วยเงามืดที่น่าหวาดหวั่น มือของเขาสั่นแรงขึ้นจนเห็นได้ชัด ช้อนค้างอยู่ตรงหน้าปากร้อนระอุจนไอระเหยขึ้นสู่ใบหน้า เด็กขอทานกรีดร้องอีกครั้ง ถ้าแกกินเข้าไปแกจะไม่รอด เสียงนั้นแหลมและแตกพร่าก้องสะท้อนในหูจนชา หญิงสาวหัวเราะเบาๆคล้ายจะเย้ยหยัน เธอเอียงหน้าเข้าใกล้สามีกระซิบชิดใบหูแกไม่มีทางหนีจากฉันได้ หัวใจชายคนนั้นเหมือนถูกบีบแน่นเขาแทบหายใจไม่ออก เหงื่อไหลลงซอกคอแผ่นหลังเปียกชุ่มราวกับจุ่มอยู่ในน้ำ สายตาของทุกคนยังคงจ้องอยู่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะเลือกอะไร แต่ทุกคนรู้ว่าการเลือกครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาตลอดกาล ชายคนนั้นนั่งนิ่งเหมือนถูกกดทับด้วยน้ำหนักมหาศาลที่มองไม่เห็น เสียงหัวใจเต้นรัวราวกับกลองศึกดังสะท้อนอยู่ในโสตประสาท ภาพภรรยาเบื้องหน้าเปลี่ยนไปในสายตาของเขาจากหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแสงสว่างในชีวิต กลายเป็นเงามืดที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง ริมฝีปากที่เคยอ่อนหวานบัดนี้กลับเป็นรอยยิ้มเย็นชา ราวกับนักเชิดหุ่นที่กำลังเพลิดเพลินกับการควบคุมโชคชะตาของเขา เขาค่อยๆเงยหน้ามองเด็กขอทานอีกครั้ง แววตาของเด็กเต็มไปด้วยความสิ้นหวังแต่ยังมีความจริงซ่อนอยู่ ความจริงที่คนอื่นๆเลือกเพิกเฉย กลิ่นอาหารที่อบอวลเมื่อครู่กลับกลายเป็นกลิ่นเหม็นเน่าในประสาทสัมผัสของเขา กลิ่นที่เหมือนซากศพหมักหมมในที่อับชื้น มือของเขายกขึ้นช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองด้วยสายตานับสิบคู่ ภรรยายิ้มกว้างขึ้น เธอดันช้อนเข้ามาใกล้ริมฝีปากเขาอีกนิด เสียงโลหะกระทบฟันกรามเบาๆดังจนขนลุก ในวินาทีนั้นเขามองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำแกงที่สั่นไหว เงาหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อดวงตาที่เบิกกว้างและความหวาดกลัวที่ไม่อาจปิดบัง เด็กขอทานตะโกนสุดเสียงมันอยู่ตรงนั้น ฉันเห็นเธอหยิบขวดเล็กๆจากกระเป๋า เสียงนั้นทำให้บรรยากาศแตกหัก ผู้คนในร้านฮือฮาเสียงเก้าอี้ลากดังครืด แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาขวาง ภรรยาเหลือบตามองเด็กเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่แววตาเธอจะแข็งกร้าวและกลับมาจ้องสามีอีกครั้ง อย่าไปฟังคำโกหก เธอเอ่ยเสียงเย็นเยือก กินสิแล้วแกจะรู้ว่าใครคือคนที่ควรไว้ใจจริงๆ มือของเขาสั่นหนักยิ่งกว่าเดิม เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆจนปวดร้าว เสียงในหัวตีกันจนแตกสลาย ความเงียบในร้านหนาหนักราวกับผ้าห่มชื้นที่กดทับปอด ทุกคนเฝ้ารอการตัดสินใจที่อาจนำไปสู่ความตาย ชายคนนั้นกัดฟันแน่น มืออีกข้างกำเก้าอี้ไว้จนข้อขาวซีด เขารู้ว่าหากกินเข้าไปคำตอบทั้งหมดจะถูกเฉลย แต่คำตอบนั้นอาจแลกด้วยชีวิตของเขาเอง ช้อนยังคงจ่ออยู่ตรงริมฝีปาก เพียงแค่ขยับอีกนิดเดียวทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ริมฝีปากของชายคนนั้นสั่นเล็กน้อยขณะที่ช้อนแกงยังคงจ่อใกล้จนแทบสัมผัส ลมหายใจของเขากระทบผิวน้ำซุปที่ร้อนจัดทำให้เกิดละอองไอน้ำลอยขึ้นปะทะใบหน้า เหงื่อไหลลงมาตามขมับและหยดลงที่ขอบชามเสียงหยดน้ำดังก้องชัดเจนยิ่งกว่าความวุ่นวายรอบตัว ผู้คนในร้านเฝ้ามองอย่างไม่กระพริบดวงตาแต่ละคู่เต็มไปด้วยทั้งความอยากรู้และความหวาดหวั่น เด็กขอทานก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ร่างเล็กสั่นสะท้านเสื้อผ้าเปียกชื้นติดกับตัว แต่แววตายังคงแน่วแน่ อย่ากิน เสียงของเด็กดังลั่นไปทั่วร้าน ฉันเห็นเธอ ฉันเห็นกับตา เธอใส่มันลงไป ผู้หญิงคนนั้นหันขวับไปมองเด็กดวงตาเปล่งประกายเย็นเยียบเหมือนคมมีด แววตานั้นไม่ใช่ของภรรยาที่อ่อนโยน แต่มันคือสายตาของใครบางคนที่พร้อมจะฆ่าเพื่อปิดบังความลับ เธอกลับมายิ้มอีกครั้งรอยยิ้มช้าๆที่กดดันจนบรรยากาศรอบตัวหนาวเหน็บ เธอก็พูดไปเรื่อย เธอเอ่ยเสียงเรียบ ใครจะไปเชื่อไอ้เด็กที่ไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวไม่มีแม้แต่ชื่อเสียง คำพูดนั้นเหมือนกรงเล็บบีบคอเด็กขอทาน แต่เด็กกลับยืนหยัดดวงตาไม่หลบเลี่ยง ชายคนนั้นหายใจติดขัด ความคิดในหัวปั่นป่วนเหมือนพายุ เขามองหน้าภรรยาแล้วหันไปมองเด็ก ในหัวเริ่มถามตัวเองว่าใครกันแน่ที่โกหก ช้อนในมือยังร้อนระอุ กลิ่นแกงลอยขึ้นแต่จมูกกลายเป็นกลิ่นขมไม่ที่ทำให้เขาคลื่นไส้ เสียงรอบข้างเริ่มพร่าเบลอ มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมา หญิงสาวขยับเข้ามาใกล้อีกนิด เธอกระซิบข้างหูเขาเบาๆกินสิแล้วความเงียบจะกลับมา เสียงกระซิบเย็นเยียบเหมือนลมหายใจของคนตาย ชายคนนั้นกัดฟันแน่น มืออีกข้างกำเก้าอี้จนเล็บแทบจิกเข้าไปในไม้ ความเงียบที่ถาโถมเหมือนจะบีบให้เขาต้องเลือก เลือกระหว่างความเชื่อใจที่เคยมีทั้งหมด กับคำเตือนที่อาจเป็นเพียงเรื่องหลอกลวง เด็กขอทานตะโกนเสียงสุดท้ายด้วยแรงทั้งหมดที่มี มันจะฆ่าแก ถ้าแกกินเข้าไปแกจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีก ทุกสายตาในร้านเบิกกว้าง ลมหายใจของทุกคนหยุดชะงักในวินาทีนั้น ชายคนนั้นยกช้อนขึ้นสูงกว่าเดิม ริมฝีปากอ้าออกช้าๆ ช้อนแกงที่เต็มไปด้วยความลับมืดดำกำลังจะเคลื่อนเข้าสู่ปากของเขา ปลายช้อนค้างอยู่ตรงริมฝีปากของเขา แสงไฟนีออนที่กระพริบส่องกระทบผิวน้ำแกงจนเกิดประกายสั่นไหว ราวกับจะเยาะเย้ยโชคชะตาที่กำลังถูกบีบให้เลือก ชายคนนั้นรู้สึกได้ถึงกลิ่นขมปนคาวเหล็กที่โชยขึ้นมาแรงกว่าเดิม มันไม่ใช่กลิ่นของอาหารที่คุ้นเคย แต่เป็นกลิ่นของบางสิ่งที่ทำให้กระเพาะปั่นป่วน เสียงหัวเราะเบาๆของภรรยาลอยลอดออกมาจากลำคอ หัวเราะเพียงพอให้เขาได้ยิน หัวเราะที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนเธอรู้ว่าเขาไม่มีทางหันหลังกลับ เด็กขอทานก้าวเข้ามาอีกก้าว ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดแดงฉาน เสียงแหบแห้งแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน มันไม่ใช่เรื่องโกหก ฉันเห็นจริงๆ ฉันเห็น คนในร้านบางคนเริ่มลุกหนีออกไปข้างนอก แต่ก็ยังหันกลับมามองอยู่ห่างๆ เหมือนกำลังรอดูฉากสุดท้ายของละครโศกนาฏกรรม ชายคนนั้นรู้สึกได้ถึงหยดเหงื่อไหลลงข้างแก้ม หยดหนึ่งหยดลงบนช้อนแกง เสียงกระทบเล็กๆดังในความเงียบเหมือนเสียงฟ้าผ่า ริมฝีปากเขาสั่น เขามองหน้าภรรยาอีกครั้ง แววตาของเธอยังคงนิ่งรอยยิ้มยังไม่จางหาย แต่ในความนิ่งนั้นกลับมีบางสิ่งแฝงอยู่ บางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนตลอดหลายปีที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ความโหดร้ายที่แฝงอยู่ใต้ความสวยงาม เขาหันกลับไปมองเด็กขอทาน ร่างสกปรกเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แต่ดวงตากลับเปล่งประกายความจริงที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย เสียงลมหายใจในห้องหนักขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเหมือนกำลังรอจุดระเบิดของความเงียบ ชายคนนั้นขยับปากเพียงเล็กน้อย ปลายช้อนขยับเข้าใกล้จนแทบแตะลิ้น ในเสี้ยววินาทีนั้น เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังสนั่น ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเด็กก้องสะท้อนในหัว และได้ยินเสียงหัวเราะของภรรยาผสมผสานกลายเป็นเสียงเดียว โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เขากำลังตะเลือก ช้อนยังคงค้างอยู่ตรงปาก ทุกคู่สายตาจับจ้อง และวินาทีถัดไปจะเป็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตาย ลิ้นของเขาแตะปลายช้อนเพียงเล็กน้อย ความร้อนจากแกงซึมเข้ามาในปาก พร้อมกับรสขมแปลกประหลาดที่แล่นทะลุผ่านปลายลิ้นทันที มันไม่ใช่รสชาติของอาหาร แต่เป็นรสที่ชวนให้ลำคอแห้งผาก และทำให้หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้าง เหงื่อไหลท่วมหน้าผาก มือสั่นหนักจนเกือบทำช้อนหล่นลงพื้น เสียงเก้าอี้ในร้านดังเอียดอาด บางคนเผลอร้องอุทาน ทุกคู่สายตายังคงจับจ้องอยู่ที่เขาเพียงคนเดียว เด็กขอทานร้องกรีดอีกครั้ง เสียงแหบแตกแต่เปี่ยมไปด้วยพลัง ฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้วว่าเธอทำ หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบราวกับสายลมกลางคืนที่พัดมาจากหลุมศพ เธอกระซิบใกล้หูสามีเห็นไหมมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด แต่รสขมยังคงกัดกร่อนอยู่ในปาก ความร้อนแผดเผาลงลำคอ เหมือนมีเปลวไฟแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย ชายคนนั้นหอบหายใจถี่ เสียงหายใจดังฮืดฮาดราวกับกำลังจมน้ำ เขาจ้องหน้าภรรยา ในดวงตาเต็มไปด้วยทั้งความหวาดกลัวและความโกรธ ผู้คนบางส่วนตะโกนบอกให้เขาคายออก บางส่วนตะโกนให้โทรหาตำรวจ แต่ไม่มีใครก้าวเข้ามาช่วย เหมือนทุกคนถูกตรึงด้วยความกลัว เด็กขอทานก้าวพรวดเข้ามา มือเล็กๆพยายามจะคว้าช้อนออกจากปากเขา แต่ถูกหญิงสาวปัดออกอย่างแรงจนเด็กกระเด็นล้มลงกับพื้น เสียงร่างเล็กกระแทกพื้นดังก้อง สายตาผู้คนหันมองเด็กที่นอนหอบอยู่ เลือดซึมออกจากข้อศอกที่ถลอก ชายคนนั้นเห็นภาพนั้นแล้วหัวใจแทบหยุดเต้น เขามองภรรยาด้วยสายตาเปลี่ยนไป จากความสงสัยกลายเป็นความชัดเจน เธอทำจริงๆใช่ไหม เสียงเขาแหบต่ำสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน หญิงสาวเพียงยิ้ม ริมฝีปากแตะกันแน่นรอยยิ้มที่แสนอันตราย ไม่มีคำตอบใดหลุดออกมา แต่ในความเงียบของเธอ มันคือคำตอบที่ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ บรรยากาศในร้านอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ทุกคนรอฟังประโยคถัดไป รอการกระทำถัดไป ช้อนในมือของชายคนนั้นยังคงสั่นไหว และภายในอกของเขา ความโกรธความหวาดกลัวและความเจ็บปวดกำลังเดือดพล่านจนแทบระเบิดออกมา มือที่ถือช้อนค่อยๆลดลงช้าๆ ชายคนนั้นหอบหายใจแรงจนอกโยนขึ้นลง รสขมยังติดแน่นอยู่ในปากลามลงไปถึงกระเพาะ เหมือนมีควันพิษกำลังแผ่ซ่านอยู่ภายใน เขาสบตาภรรยาอีกครั้ง หญิงสาวยังคงยิ้มรอยยิ้มเย็นชาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตลอดหลายปีที่ใช้ชีวิตร่วมกัน มันเป็นรอยยิ้มของใครบางคนที่ไม่เคยรักเขาเลยแม้แต่วินาทีเดียว ผู้คนรอบร้านเริ่มส่งเสียงอื้ออึง เสียงกระซิบกระซาบดังประสานกัน แต่ไม่มีใครก้าวเข้ามาช่วยทุกคนถอยออกห่างราวกับกลัวจะถูกพิษเล่นงานไปด้วย เด็กขอทานยันกายลุกขึ้นจากพื้น เลือดเปรอะเต็มแขนแต่ยังคงมุ่งหน้ามาหาเขา อย่าเพิ่งกลืนลงไป มันยังอยู่ในปาก คายมันออกมา คำพูดนั้นแทงเข้าไปในหัวใจ เขารู้ดีว่าตัวเองยังมีทางเลือก แต่ทุกอย่างกำลังถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆ กลิ่นแกงที่ยังกรุ่นอยู่ตรงหน้า กลับเหม็นหืนราวกับซากสัตว์เน่าเปื่อย กลิ่นนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเขาแทบอาเจียน มืออีกข้างกำแน่นบนโต๊ะไม้ เล็บจิกจนผิวไม้แตกเป็นร่อง ดวงตาของเขาแดงก่ำร่างกายสั่นสะท้าน หญิงสาวโน้มตัวเข้ามาใกล้ กระซิบชิดหูด้วยเสียงที่เย็นเฉียบ ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก คำพูดนั้นเหมือนโซ่ที่พันธนาการเขาไว้ ชายคนนั้นหันขวับไปมองเด็กขอทาน ในดวงตาของเด็กเต็มไปด้วยไฟแห่งความจริง แม้ร่างจะสกปรกอ่อนแรงและเต็มไปด้วยบาดแผล แต่แววตานั้นกลับแข็งแรงยิ่งกว่าทุกสิ่ง เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เด็กพูดคือความจริง ความเงียบชั่วขณะปกคลุมร้าน เสียงเดียวที่ดังชัดเจนคือหัวใจที่เต้นระรัวในอกของเขาเอง ช้อนในมือเริ่มสั่นจนหยดแกงหกเลอะโต๊ะ หยดน้ำสีคล้ำกลิ้งลงมาทีละหยด ราวกับหยดเลือดจากบาดแผลลึก ดวงตาของเขาเริ่มเปลี่ยน จากความลังเลกลายเป็นความโกรธ จากความโกรธกลายเป็นความเกลียดชัง เขาเงยหน้าขึ้นมองภรรยา แสงไฟสลัวสะท้อนในดวงตาที่แดงฉาน เสียงของเขาดังต่ำและหนักแน่น เธออยากให้ฉันตายจริงๆใช่ไหม หญิงสาวไม่ตอบ เธอเพียงยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับดำมืด ผู้คนรอบข้างต่างหอบหายใจรุนแรง ทุกคู่สายตาจับจ้องว่าชายคนนั้นจะทำสิ่งใดต่อไป และในวินาทีนั้นเอง เขาก็ยกช้อนขึ้นสูงเหนือหัว ไม่ใช่เพื่อกินอีกต่อไป แต่เพื่อทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงโลหะจากช้อนสะท้อนแสงนีออนสลัว ทุกคู่สายตาในร้านแทบหยุดหายใจพร้อมกัน ไม่มีใครกล้ากระพริบตา ทุกคนเฝ้ามองมือที่สั่นของชายคนนั้น ช้อนซึ่งเมื่อครู่คือสัญลักษณ์แห่งความตาย บัดนี้กลับกลายเป็นอาวุธในมือเขา หญิงสาวเบิกตากว้างเล็กน้อย แต่รอยยิ้มยังไม่หายไป เธอเอียงคอมองเขาราวกับกำลังท้าทาย จะทำอะไรล่ะฆ่าฉันงั้นเหรอ เสียงกระซิบของเธอเย็นเยียบ เหมือนเหล็กแหลมที่แทงลึกเข้ามาในอก ชายคนนั้นกำหมัดแน่น เส้นเลือดที่แขนปูดขึ้นจนเห็นชัด สายตาของเขาสั่นไหวระหว่างความรักที่ยังเหลืออยู่ กับความโกรธเกรี้ยวที่กำลังเดือดพล่าน เด็กขอทานตะโกนขึ้นอีกครั้ง อย่าปล่อยให้เธอทำร้ายแก มันจะไม่หยุด เธอจะไม่หยุดจนกว่าแกจะตาย คำพูดนั้นเหมือนค้อนที่ฟาดลงตรงกลางจิตใจ ความลังเลแตกสลายเป็นเสียงเสียง บรรยากาศในร้านหนักอึ้ง กลิ่นอาหารที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นพิษคละคลุ้ง ไฟนีออนกระพริบทีราวกับหัวใจที่เต้นระส่ำ ชายคนนั้นก้าวลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างแรง เสียงขาเก้าอี้เสียดสีกับพื้นซีเมนต์ดังครืด ทุกคนสะดุ้งเฮือก หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง ริมฝีปากยกยิ้มเย็นชา แววตาไม่หวาดกลัวแม้แต่น้อย แกทำไม่ได้หรอกเธอกระซิบเบาๆ ชายคนนั้นกัดฟันแน่น ความเจ็บปวดในท้องเริ่มก่อตัว พิษที่เขากลืนไปเล็กน้อยกำลังซึมเข้าร่างกาย ทำให้เลือดสูบฉีดเร็วขึ้นหัวใจเต้นแรงขึ้น แต่ความโกรธกลับผลักดันให้เขายืนหยัด มือที่ถือช้อนยกขึ้นสูง สายตาเต็มไปด้วยแรงตัดสินใจ ผู้คนรอบร้านตะโกนร้อง บางคนปิดตาไม่กล้าดู บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายทั้งน้ำตา เด็กขอทานเบิกตากว้าง หัวใจของเด็กเต้นแรงไม่ต่างจากเขา เฝ้ารอว่าชายคนนั้นจะฟาดลงไปที่ใคร ในเสี้ยววินาทีที่เงียบงัน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงกลายเป็นเสียงพร่าไกลห่าง มีเพียงเสียงหัวใจ และภาพตรงหน้า ภรรยาที่นั่งยิ้มเย้ยหยันราวกับปีศาจที่ถอดหน้ากากออกแล้ว ชายคนนั้นคำรามในลำคอ ช้อนโลหะถูกฟาดลงอย่างแรง เสียงฟาดกระแทกดังสนั่นจนทั้งร้านสะเทือน ผู้คนพากันร้องลั่นด้วยความตกใจ แต่ช้อนกลับไม่ได้กระแทกลงบนร่างภรรยา หากแต่ฟาดใส่ชามแกงตรงหน้า ชามแตกกระจายเศษแก้วกระเด็นเกลื่อนโต๊ะ น้ำแกงสีคล้ำไหลองราวกับเลือดสด ความเงียบโรยตัวลงทันที หญิงสาวชะงักไปเพียงชั่ววินาที รอยยิ้มเย็นชาถูกแทนที่ด้วยแววตาโกรธเกรี้ยว เพราะความลับที่เธอซ่อนมานานถูกเปิดโปงอย่างสิ้นเชิง ชายคนนั้นหอบหายใจแรง เสียงแหบพร่าดังออกมาจากลำคอ ฉันเชื่อใจเธอมามากพอแล้ว เด็กขอทานก้าวมาข้างๆ สายตาของเด็กเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ก็ยังฉายแววโล่งใจที่ความจริงถูกเปิดเผย ผู้คนในร้านเริ่มขยับเข้ามา บางคนโทรหาตำรวจ บางคนช่วยกันจับหญิงสาวที่เริ่มดิ้นรนและแผดเสียงกรีดร้อง บรรยากาศที่อึดอัดมานานเริ่มแตกสลาย แสงไฟนีออนที่กระพริบถี่เมื่อครู่กลับนิ่งสงบ ราวกับทุกอย่างได้เดินมาถึงบทสรุป ชายคนนั้นทรุดลงนั่ง ร่างกายยังคงสั่นจากพิษเล็กน้อยที่ได้รับ แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความแน่วแน่ใหม่ เขามองเด็กขอทานแล้วพยักหน้าช้าๆ ราวกับจะขอบคุณที่เสียงเล็กๆนั้นช่วยดึงเขาออกจากความตาย ตำรวจมาถึงไม่นานหลังจากนั้น หญิงสาวถูกนำตัวออกไปท่ามกลางเสียงซุบซิบของผู้คน ไม่มีรอยยิ้มเหลืออยู่บนใบหน้าของเธออีกต่อไป และเมื่อความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง ชายคนนั้นก็รู้ว่า เสียงกรีดร้องของเด็กขอทานในค่ำคืนนั้น ไม่เพียงช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่ยังฉีกหน้ากากของความลับดำมืดให้โลกได้เห็นอย่างชัดเจน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่